สวัสดีค่ะ For Florence Room นะคะ วันนี้มาเจอพี่ฟอร์ที่ OP Beauty Channel นะคะ ขอบอกว่า EP เนี้ยเลิศค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่ฟอร์จะมาสอนแต่งหน้า How to ลดอายุให้ดูอ่อนเยาว์ค่ะ สาวๆ คนไหนไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงเราจะหลักสี่แล้วเนี่ย วันนี้แต่งตามนะคะ จะกลายเป็น 30 ต้นๆ ค่ะ ไปดูพี่ฟอร์หน้าสดกันเลยดีกว่าค่ะ สาวๆ วัย 40 บวกเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะคะ แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยขาดความชุ่มชื้น การเตรียมผิวเนี่ยสำคัญมาก เพราะจะทำให้หน้าของเราเนี่ยติดทนค่ะ ตัวแรกนะคะพี่ฟอร์ใช้ตัวนี้ค่ะ Oriental Princess Ultimate Renewal Concentrated Serum ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมสารสกัดจากธรรมชาติจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ Resurgent Complex Serum บำรุงผิวสูตรเข้มข้น ตัวนี้เขาจะคืนความตึงกระชับสำหรับผู้ที่มีปัญหาริ้วรอยอันเนื่องมาจากวัย คงความยืดหยุ่นกระชับ และเหนือด้วยประสิทธิภาพในการกักเก็บความชุ่มชื้น ชั้นผิวของเราก็จะแลดูอิ่มฟู ริ้วรอยแลดูจางลงใน 1 สัปดาห์ค่ะ ปัญหารอบดวงตานี่ก็สำคัญนะคะ Oriental Princess Ultimate Renewal Intensive Eye Treatment นะคะ เขาจะคงความยืดหยุ่นให้ผิวเรียบเนียนกระชับ แล้วก็พร้อมกับกักเก็บความชุ่มชื่น ชั้นผิวของเราเนี่ยก็จะดูอิ่มฟูขึ้น ริ้วรอยแลดูจางลงค่ะ เราไม่ควรมองข้ามนะคะ ผิวบริเวณรอบดวงตา เพราะว่าสาวๆวัย 30 กว่าหรือ 40 แล้วเนี่ย บอกเลยนะคะว่าปัญหาริ้วรอยแห่งวัยเนี่ยมาแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆวัยไหนนะคะ เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พี่ฟอร์ใช้ Oriental Princess นะคะ Natural Sunscreen ตัวนี้เนี่ยมี SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ถ้าเราไม่ทาเนี่ยไอ้พวกปัญหาต่างๆ ที่จะตามมาไม่ใช่เพียงแค่ฝ้ากระจุดด่างดำนั่นก็คือริ้วรอยจะเห็นได้ชัด และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยป้องกันความแห้งกร้าน ความหยาบกร้านของใบหน้าของเรา ตัว Age Defense UV นี่นะคะ เขาจะช่วยป้องกันทั้งรังสี UVA แล้วก็ UVB นะคะ และเนื้อของเขานะคะ บางเบามาก ไม่ทิ้งคราบขาว แล้วก็ไม่เหนอะหน้าเลยค่ะ สาวๆวัย 40 อัพเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบแต่งหน้าอะไรเยอะ เราต้องหาอะไรที่แบบลดขั้นตอนแต่สวยค่ะ Beneficial Perfect Cover Radiant Cushion SPF 50 บวก PA บวกบวกบวก เป็น cushion ตัวใหม่ เขามีทั้งหมด 3 เฉดสีนะคะ สีแรกสี Ivory ค่ะ สีที่ 2 นะคะ สี Light Beige ค่ะ สีที่ 3 นะคะ สี Natural Sand ค่ะ พอเปิดเข้ามานะคะ เขาก็จะมีพับแบบนี้ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ ในตลับ และเราก็เปิดออกมาเลยค่ะ นี่เขาก็จะซีลมาแบบนี้นะคะ สีนี้เป็นสี Ivory เหมาะกับสีผิวของพี่ฟอร์ที่สุดค่ะ โอ้โห อันนี้คือด้านที่ทานะคะ และนี่คือไม่ได้ทา อยากจะบอกว่าปกปิดได้แบบเลิศมากๆ แล้วก็รู้สึกเบาสบายหน้ามากๆเลยค่ะ cushion เนื้อ matte นุ่มเนียนบางเบาจากประเทศเกาหลี ป้องกันได้ทั้งน้ำแล้วก็กันเหงื่อคุมมันนะคะใช้แล้วจะไม่เป็นคราบเผยผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น พร้อมสวยสมบูรณ์แบบอย่างมีสุขภาพดีได้ในทุกโอกาสค่ะ คุณค่าบำรุงจากสารสกัดธรรมชาติ Papaya Fruit Extract ช่วยถนอมความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มนวล Camellia Flower Extract คืนความยืดหยุ่นเรียบเนียนมีชีวิตชีวา Lotus Extract ปรับผิวหมองให้กระจ่างใส บรรเทาอาการแพ้ระคายเคือง Sunflower Extract ยับยั้งการก่อตัวของอนุมูลอิสระ เสริมกลไกการทำงานของวงจรผิวค่ะ สำหรับใครที่ชอบผิวฉ่ำวาวนะคะ คือไม่ต้องลงอะไรต่อแล้วนะคะ แต่สำหรับอากาศบ้านเราเนี่ย พี่ฟอว่าขอใช้เป็นแป้งฝุ่น Loose Powder ค่ะ Beneficial Healthy Glow นะคะ เป็นแป้งฝุ่น Translucent โปร่งแสงเบาสบายนะคะ แล้วก็คุมมันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทากันให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ พี่ฟอจะแปะตรงบริเวณเปลือกตาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้การแต่งตาเนี่ยติดทน ด้านนี้นะคะเป็นด้านที่ทานะคะ แล้วด้านนี้เป็นด้านที่ไม่ทา คือถ้าใครชอบความ glow ความฉ่ำนะคะ ก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ เขียนคิ้วกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เทคนิคของการลดอายุนะคะ ง่ายๆเลย เราไม่ควรเขียนคิ้วที่แบบโก่งจนเกินไปนะคะ พี่ฟอเลือกใช้นี่ค่ะ Beneficial Professional Brow Designer with Roll Applicator ค่ะ ให้เรานะคะเขียนตามโครงคิ้วของเราเลยนะคะ คือเราไม่ต้องเขียนเกินทรงคิ้วของเรา เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเขียนค่ะ แล้วก็เทคนิคนะคะ เราควรจะเลือกสีดินสอเขียนคิ้วเนี่ยให้ใกล้เคียงกับสีผมของเราให้มากที่สุดค่ะและเรานะคะก็ใช้ Roll Applicator นะคะ ค่อยๆจัดทรงคิ้วไป อย่าลืมนะคะว่าทรงคิ้วเนี่ยมีอิทธิพลกับโครงหน้ามาก และเทคนิคของการลดอายุเนี่ยอย่าเขียนคิ้วโก่งค่ะ นี่นะคะ เป็นด้านที่เขียนแล้วนะคะ ให้ดูขนคิ้วเรียงตามเส้นขนเลย เลือกลงสีตากันบ้างนะคะ ที่ฟอร์เลือกใช้นะคะ เบอร์ 26 สีจะออกสีส้มๆนะคะ ทาไปให้ทั่วเปลือกตา และก็ทาไปที่ขอบตาล่างด้วยค่ะ จากนั้นพี่ฟอร์เลือกใช้สีเบอร์ 25 นะคะ แต้มตรงบริเวณหัวตาทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง จากนั้นพี่ฟอร์ใช้สีเบอร์ 30 นะคะ เป็นการทำสี transition ตรงหางตานิดนึงค่ะ แล้วก็ตรงขอบตาล่างตรงช่วงหาง เพียงแค่นี้ดวงตาของเราก็จะดูสวยคมมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ และนี่ค่ะ ดวงตาที่แต่ง และนี่คือด้านที่ไม่แต่งเห็นไหมคะ จะดูคมสวยมากยิ่งขึ้น และโทนสีนี้นะคะ ไม่ว่าจะสีผิวไหนๆเนี่ย ก็แต่งโทนนี้ได้ค่ะ ช่วงวัยนี้เนี่ยการกรีดอายไลเนอร์อาจจะไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะคะ แต่เพื่อความสวยสมบูรณ์แบบและช่วยให้ดวงตาของเราเนี่ยดูกลมวันนี้พี่ฟอร์จะกรีดอายไลเนอร์นะคะ Beneficial Pro Liner Eyeliner นะคะ ตัวนี้เนี่ยสีชัดมากๆ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยค่ะ ไม่เลอะระหว่างวันด้วยค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟอร์จะเขียนเส้นที่บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะคะ เอาให้ชิดขอบตาให้มากที่สุด ยกหางขึ้นมานิดหนึ่งตาจะได้ดูตั้งค่ะ หน้าจะได้ดูเชิดๆดูเด็กลงค่ะ ให้ดูด้านที่ทา และอันนี้ก็คือไม่ได้ทา ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากซากุระนะคะ ที่จะช่วยลดการระคายเคืองและที่สำคัญนะคะ สามารถล้างออกได้ง่ายโดยใช้น้ำอุ่นค่ะ สำหรับสาววัยกำลังจะ 40 นะคะ หรือ 40 ต้นๆเนี่ยมักจะเผชิญกับปัญหาขนตาไม่เด้งไม่งอนนะคะ วันนี้พี่ฟอนแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Beneficial Magic Wand Lengthening Mascara นะคะ สินค้าตัวนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น หัวแปรงของเขาเนี่ยจะแบบเล็กนะคะ สามารถปัดขนตาได้เส้นต่อเส้นนะคะ และที่สำคัญเลยเขาจะช่วยบำรุงขนตาของเราไปในตัวค่ะทิปในการดัดขนตานะคะ คือเราดัดขนตาเล็กน้อย จากนั้นเรานะคะค่อยๆ ปัดซิกแซกเล็กน้อยจากโคนขนตา ไปจนถึงปลายขนตา เพื่อไม่ให้ขนตาเนี่ยจับเป็นก้อนและขนตาของเรานะคะ ก็จะยาวงอนงาม เรียงเส้นแล้วก็ดูสวยโดดเด่นสะดุดตา ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเคลือบบำรุงขนตาด้วยสารสกัดจากใบโลควอตนะคะ หรือใบหูกวางที่จะช่วยถนอมบำรุงขนตาแบบเส้นต่อเส้น รากขนตาของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ ปัดแก้มในวันนี้นะคะ พี่ฟอร์เลือกใช้ตัวนี้ค่ะ Beneficial Gradation Compact Cheek Color เบอร์ 06 สี Baby Peach นะคะ โอ้ยสีสวยมาก ๆ เลยนะคะ พี่ฟอร์จะปัดระหว่าง 3 สีเนี้ยให้เข้ากัน วิธีการปัดนะคะ เราจะปัดแบบ High Cheek แบบยกขึ้น เพราะว่าจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูย้อนวัยค่ะ แต่ถ้าเราปัดต่ำลงมาเนี่ยจะทำให้แก้มของเราดูห้อยดูหย่อนนะคะ สีแบบดูน่ารักมากเลย ดูผิวแบบคนสุขภาพดีดูเปล่งประกายนะคะ เติมความสดใสให้กับริมฝีปากกันดีกว่าค่ะ เราจะต้องเลือกโทนสีลิปที่ดูไม่เข้มจนเกินไปนะคะ พี่ฟอร์เนี่ยขอแนะนำนี่ค่ะ Beneficial Lovely Kiss Velvet Mood Tint นะคะ พี่ฟอร์แนะนำ2สีเลยนะคะ โอ้โห ดูสีดิคะ อันนี้เบอร์ 02 นะคะ อันนี้เบอร์ 04 ลิปสติกเนี่ยเป็นเนื้อมูสกึ่งกำมะหยี่ เนื้อนุ่มมากเบาสบายนะคะ และเขาให้เม็ดสีที่เข้มข้นคือชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ติดทนนานให้ finish look แบบ matte ที่เรียบเนียนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของ Rose Hip Oil นะคะ แล้วก็ Jojoba Oil นะคะ ที่จะเติมความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปากของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ finish look ของพี่ฟอร์นะคะ ถ้าสาวๆคนไหน 30 ปลายนะคะ ก็จะลดวัยเหลือ 30 ต้นๆ หรือถ้า 40 กว่าแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น 30 ปลายๆนะคะ สามารถแต่งตามได้ไม่ยากค่ะ พี่ฟอร์บอกแล้วพี่ฟอร์เน้นโทนสีที่ไม่ว่าจะสีผิวไหนๆเนี่ยก็สามารถแต่งตามได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะที่ OP Beauty Channel นะคะ กดกระดิ่งติ้งติ้งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ